ในเมืองเล็กๆที่เงียบสงบมีโรงพยาบาลเก่า หลังหนึ่ง ตั้งอยู่กลางเมืองตัวอาคารทิ้งร้างมานานหลายปีรอยแตก และรอยร้าวที่เกิดจากเวลาได้ทำให้มันกลายเป็นสิ่งที่ไม่น่าสนใจสำหรับคนส่วนใหญ่ แต่กลับมีเรื่องเล่าที่ชวนให้ขนลุกเกี่ยวกับมันที่โรงพยาบาลแห่งนี้มีเสียงสวดมนต์ดังขึ้นทุกคืนจากชั้นบนแม้จะไม่มีใครอยู่ที่นั่นแล้วก็ตาม เรื่องนี้เริ่มต้นเมื่อหลายปีที่แล้ว เมื่อโรงพยาบาลเก่าแห่งนี้เคยเป็นที่รักษาผู้ป่วยหลายชีวิตก่อนที่มันจะถูกทิ้งร้าง หลังจากการยุบตัวของระบบสาธารณสุข ในพื้นที่การเดินผ่านโรงพยาบาลในยามค่ำคืน จะรู้สึกถึงบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความเงียบงันเหมือนมันยังคงเก็บความทรงจำบางอย่างเอาไว้ ในคืนหนึ่งกลุ่มเพื่อน5คนที่รู้จักกันมาตั้งแต่เด็กได้ตัดสินใจออกไปท้าทายความกลัวของตัวเอง พวกเขาได้ยิน เรื่องเล่าเกี่ยวกับเสียงสวดมนต์ที่ดังออกมาจากโรงพยาบาลในตอนกลางคืน และถึงแม้ จะไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้แต่พวกเขากลับรู้สึกอยากค้นหาความจริงเกี่ยวกับมัน คืนนี้เราจะไปกัน หนึ่งในเพื่อนพูดขึ้นในขณะที่พวกเขานั่งอยู่ในร้านกาแฟที่มุมถนน เราจะเข้าไปดูว่าเสียงสวดมนต์มันเป็นยังไงกันแน่ เสียงสวดมนต์ที่ได้ยินมาจากโรงพยาบาลนั้น มีความลึกลับและเศร้าสร้อยอยู่ในนั้น เหมือนกับว่ามันสะท้อนความเจ็บปวดของใครบางคนที่เคยอยู่ที่นั่น คุณแน่ใจหรืออีกคนหนึ่งถามด้วยเสียงที่แฝงความลังเล มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะมีข่าวหรือว่าคนที่เข้าไปมักจะหายไปหรือไม่ก็เจอสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ แต่เพื่อนคนที่เป็นหัวหน้ากลุ่มยืนยันว่า เราไปแค่ดูไม่ทำอะไรเกินเลยหรอก เราก็แค่เดินดูๆไปตามทาง ทั้งกลุ่มจึงเตรียมตัวพร้อมจะไปสำรวจในคืนนั้น โดยไม่รู้เลยว่าภายในโรงพยาบาลเก่านั้นมีบางสิ่งที่รอคอยพวกเขาอยู่เสียงสวดมนต์ที่เป็นแค่เรื่องเล่าในตอนแรกกำลังจะกลายเป็นความจริงที่พวกเขาต้องเผชิญหน้า การเดินผ่านหน้าต่างที่บังทึกไปด้วยฝุ่นหนา และผนังที่แตกแยกนั้น ไม่ได้ทำให้กลุ่มเพื่อนรู้สึกหวาดกลัวแต่ทว่ามันกลับทำให้พวกเขารู้สึกเหมือนมีบางสิ่งแฝงอยู่ในอากาศที่เย็นเยือกกลิ่น อับจากห้องพักต่างๆ ยังตลับอวนในทุกซอกทุกๆมุมบรรยากาศในโรงพยาบาลนี้ยิ่งทำให้พวกเขาสงสัยว่ามีอะไรซ่อนอยู่ที่นี่หรือไม่ เสียงฝีเท้าของพวกเขาดังก้องไปตามทางเดินยาวๆขณะที่พวกเขาเดินลึกเข้าไปภายในอาคารพวกเขาไม่พูดอะไรกันมากนักแต่ทุกคนรู้สึกได้ถึงอาการเครียดที่คลุมคลั่งไปทั่วทุกก้าวที่เดินเหมือนเสียงสวดมนต์นั้นใกล้ขึ้นเรื่อยๆแม้จะไม่เห็นสิ่งใดชัดเจน โรงพยาบาลแห่งนี้เคยเป็นที่พักพิงของคนป่วย แต่ในคืนหนึ่งที่พวกเขาจะไม่มีวันลืมเสียงสวดมนต์ที่ดังขึ้นในชั้นบนทำให้กลุ่มเพื่อนเริ่มตั้งคำถามถึงความหมายของมันขณะเดียวกันบรรยากาศที่แสนจะเงียบสงัดภายในอาคารนี้ก็เริ่มทำให้พวกเขารู้สึกถึงบางสิ่งที่แปลกประหลาด เสียงสวดมนต์ในค่ำคืนนั้นดูเหมือนจะยังคงอยู่กับพวกเขาจนถึงทุกวันนี้ และไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้โรงพยาบาลนี้อีกเลย คืนนี้กลุ่มเพื่อนทั้ง5คนตั้งใจจะกลับมาอีกครั้งเพื่อลองพิสูจน์สิ่งที่พวกเขาเคยได้ยิน เกี่ยวกับโรงพยาบาลเก่า หลังนี้ทุกคนตกลงกันว่าจะไม่กลัวและจะเข้าไปสำรวจ ให้ลึกที่สุดเท่าที่จะทำได้พวกเขารู้ว่าโรงพยาบาลแห่งนี้ ไม่ใช่แค่สถานที่เก่าแก่ที่เต็มไปด้วยฝุ่นแต่มีบางสิ่งที่ไม่อาจอธิบายได้ซ่อนอยู่ คืนนี้เราจะเข้าไปให้ลึกที่สุดหนึ่งในกลุ่มพูดเสียงหนักแน่นขณะที่พวกเขายืนอยู่หน้าประตูใหญ่ที่ห่อหุ้มด้วยเงาแห่งความมืดเราจะหาคำตอบให้ได้ว่าทำไมเสียงสวดมนต์ถึงดังก้องอยู่ในนี้ ทุกคนพยักหน้าอย่างมั่นใจถึงแม้ว่าจะรู้สึกแปลกๆแต่พวกเขาก็เดินเข้าไปในอาคารเก่าแก่แห่งนี้ เหมือนกับการเดินเข้ามาในอีกโลกหนึ่งเสียงฝีเท้าของพวกเขาดังก้องสะท้อนในทางเดินกว้างที่เต็มไปด้วยฝุ่นหนาแต่ก็ไม่มีเสียงอื่นใดที่ตอบกลับพวกเขาหยุดพักตรงทางเดินชั้นล่างขณะที่บางคนเริ่มรู้สึกถึงความเย็นเยียบที่ปกคลุมไปทั่ว เสียงสวดมนต์เริ่มจากชั้นบนใช่ไหม ผู้หนึ่งในกลุ่มถามขณะยืนมองขึ้นไปยังบันไดที่ทอดยาวไปสู่ชั้นบน ซึ่งดูเหมือนจะมืดและเงียบผิดปกติ ใช่ชั้นบนแน่ๆเพื่อนอีกคนตอบเสียงเบาๆ พวกเขาตัดสินใจเดินขึ้นบันไดช้าๆโดยไม่พูดอะไรกันมากนักเพียงแค่เสียงเท้าที่ก้าวขึ้นไปทำให้บรรยากาศยิ่งเงียบลงความกลัวเริ่มคืบคลานเข้ามาแต่ทุกคนยังพยายามตั้งใจไปข้างหน้าจนกระทั่งถึงชั้นสองของโรงพยาบาล ทันทีที่พวกเขาก้าวเท้าไปถึงชั้นสองเสียงสวดมนต์ที่เคยได้ยินจากข้างนอกเริ่มดังขึ้นเบาๆแต่ชัดเจนมากขึ้นเหมือนกับเสียงที่มาจากห้องข้างหน้าพวกเขาหยุดยืนตรงทางเดินและมองหาต้นตอของเสียงนั้น มันมาจากห้องนี้คนหนึ่งกล่าวเสียงต่ำขณะที่หันไปมองห้องที่ประตูปิดสนิทอยู่ข้างหน้าทุกคนมองกันนิ่งๆก่อนที่หนึ่งในกลุ่มจะก้าวเท้าไปข้างหน้าและเปิดประตูห้องอย่างช้าๆเมื่อประตูห้องเปิดออกทุกคนต้องสะดุ้งทันทีสิ่งที่เห็นคือความมืดมิดภายในห้องไม่มีใครอยู่ภายในห้องนี้เลยนอกจากฝุ่นหนาที่ตกค้างอยู่บนพื้นและเครื่องมือทางการแพทย์เก่าๆที่ยังคงอยู่เหมือนเดิมเสียงสวดมนต์ยังคงดังต่อไปแต่มันมาจากที่ไหน มีอะไรไหมหนึ่งในกลุ่มถามออกมาเสียงต่ำขณะที่ทุกคนหันไปมองรอบๆห้อง พวกเขาก้าวเข้าไปในห้องนั้นช้าๆพยายามหาต้นตอของเสียงแต่ไม่พบสิ่งใดเลยนอกจากความว่างเปล่าเสียงสวดมนต์ยังคงดังอยู่ดังเดิมมันเหมือนจะล่องลอยอยู่ในอากาศ นี่มันอะไรเพื่อนคนหนึ่งถามเสียงสั่นขณะหันมองเพื่อนที่ยืนข้างๆเราควรจะกลับกันหรือเปล่า แต่ก่อนที่ใครจะตอบอะไรได้เสียงที่เคยเบากลับดังขึ้นอย่างชัดเจน จนพวกเขาต้องยืนแข็งค้างไปกับที่เสียงสวดมนต์นั้น ไม่เหมือนเสียงที่เคยได้ยินจากภายนอกมันเหมือนเสียงที่สะท้อนมาจากภายในใจหรือวิญญาณบางสิ่งที่ยังคงอยู่ในที่แห่งนี้ ทุกคนในกลุ่มเริ่มรู้สึกถึงอากาศที่เย็นจนเกือบจะสัมผัสได้พวกเขาทำอะไรไม่ถูกราวกับว่าพลังบางอย่างกำลังดึงดูด ให้พวกเขาอยู่ที่นี่แม้จะไม่อยากแต่ความรู้สึกที่บังคับให้ต้องอยู่ก็เหมือนกับการยึดติดด้วยสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ เราไปกันเถิดหนึ่งในกลุ่มพูดออกมาเสียงแผ่ว ขณะเดินถอยหลังออกจากห้องนั้นอย่างไม่มั่นใจแม้จะพยายามควบคุมตัวเองแต่ทุกคนก็รู้ดีว่าเหตุการณ์นี้จะตามหลอกหลอนพวกเขาตลอดไป ขณะที่พวกเขากลับออกมาจากห้องนั้นเสียงสวดมนต์ก็เริ่มจางหายไปแต่ทว่าความรู้สึกที่ยังคงเหลืออยู่ในอากาศมันทำให้ทุกคนรู้ว่าสิ่งที่พวกเขาได้ยินและสัมผัสนั้นไม่ใช่แค่เรื่องเล่าแต่เป็นบางสิ่งที่ยังคงวงเวียนอยู่ในโรงพยาบาลแห่งนี้อย่างไม่ยอมจากไป หลังจากคืนที่พวกเขากลับมาจากการสำรวจโรงพยาบาลเก่าทุกคนในกลุ่มต่างมีความรู้สึกที่แปลกประหลาดที่ไม่อาจบรรยายได้ไม่มีใครกล้าพูดถึงสิ่งที่พวกเขาได้สัมผัสในคืนนั้นแต่ความรู้สึกของการถูกบางสิ่งรบกวนยังคงตามหลอกหลอนพวกเขาในทุกๆวัน คืนนี้เราจะไปกันอีกหรือไม่หนึ่งในกลุ่มถามด้วยท่าทีลังเลขณะที่พวกเขานั่งอยู่ในห้องเรียนของตัวเองเสียงกริ่ง เตือนพักกลางวันดังขึ้นแต่ความเงียบงันที่ปกคลุมโรงเรียนในช่วงบ่ายกลับทำให้ทุกคนไม่อาจหลุดพ้นจากความรู้สึกแปลกๆที่เกิดขึ้น ไม่รู้สิเราไม่ได้เห็นอะไรที่ชัดเจนเลยในคืนนี้อีกคนหนึ่งตอบเสียงอ่อย แต่อย่างที่เราได้ยินมันเหมือนจะมีบางอย่างที่ไม่ใช่แค่เสียงสวดมนต์ธรรมดา ทุกคนพยักหน้าเล็กน้อยทุกคนรู้ดีว่า ในความมืดมิดของโรงพยาบาลเก่ามีสิ่ง ที่พวกเขาไม่สามารถเข้าใจได้เสียงสวดมนต์ที่แปลกประหลาดยังคงดังก้องอยู่ในหัวของพวกเขา ในคืนนั้นพวกเขาตัดสินใจที่จะกลับไปที่โรงพยาบาลเก่าอีกครั้งแต่ครั้งนี้พวกเขาไม่ได้มาคนเดียวพวกเขานำไฟฉายและกล้องถ่ายภาพมาด้วยเพื่อพยายามบันทึกสิ่งที่เกิดขึ้นพวกเขาไม่รู้หรอกว่าเหตุการณ์ในคืนนี้จะทำให้พวกเขาเปิดเผยความลับบางอย่างที่ลึกซึ้งกว่าที่พวกเขาคิด เมื่อพวกเขากลับมาถึงโรงพยาบาลเก่าทุกอย่างดูเหมือน จะเงียบสงบในตอนแรกทุกสิ่ง ยังคงเหมือนเดิมเสียงลมพัดผ่านหน้าต่างที่แตกและฝุ่นหนาไม่แตกต่างจากครั้งก่อนแต่ในใจของพวกเขารู้สึกถึงบางสิ่งที่ยังคงรอพวกเขาอยู่ คืนนี้เราต้องพิสูจน์ให้ได้ว่ามีอะไรอยู่ที่นี่ หนึ่งในกลุ่มกล่าวอย่างมั่นใจพวกเขาเริ่มเดินเข้าไปในอาคารอีกครั้ง โดยไม่ลังเลแม้ว่าทุกย่างก้าวจะรู้สึกหนักหน่วงเหมือนกับว่าเสียงฝีเท้าของพวกเขากำลังปลุกบางสิ่งที่หลับไหล พวกเขามาถึงชั้นสองอีกครั้ง และในทันทีที่เข้าไปในห้องเดียวกันเสียงสวดมนต์เริ่มดังขึ้นอีกครั้ง ไม่เบาเหมือนครั้งก่อน แต่ชัดเจนเหมือนเสียงที่กำลังดังมาจากด้านในของผนังห้อง มันมาอีกแล้ว เพื่อนคนหนึ่งพูดเสียงเบาขณะที่ทุกคนตั้งใจฟังเสียงที่ดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง เสียงนั้นยังคงเหมือนเดิมเหมือนเสียงมนต์ที่มีการสวดภาวนาอย่างไม่สิ้นสุด แต่ทว่าเมื่อพวกเขาเดินเข้าไปในห้องกลับไม่พบอะไรเลยนอกจากฝุ่นหนาๆและอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่เก่าก่อนทุกอย่างดูเหมือนจะถูกทิ้งร้างไปนานแล้ว เราต้องหาคำตอบ เพื่อนอีกคนพูดเสียงแผ่วขณะมองไปรอบๆห้องความสงสัย เริ่มลึกซึ้งขึ้นทุกขณะพวกเขาเริ่มสังเกตเห็นบางอย่างที่แปลกไปจากที่เคยเห็นก่อนหน้านี้ ทันใดนั้นกล้องที่พวกเขานำมาติดอยู่ที่ข้อมือของเพื่อนคนหนึ่ง ก็เริ่มบันทึกภาพผิดปกติภาพในกล้องมีการเคลื่อนไหวของเงาดำบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้เหมือนกับเงาคนที่กำลังเดินผ่านไปมาในห้องทั้งที่ห้องนั้น ไม่มีใครอยู่เลย ดูนี่สิ เพื่อนคนหนึ่งร้องออกมาขณะที่ทุกคนมองไปยังหน้าจอของกล้องที่แสดงภาพแปลกๆเหล่านั้น เสียงสวดมนต์ที่ยังคงดังก้องในหูเหมือนจะเป็นการยืนยันว่าสิ่งที่พวกเขากำลังเห็น ไม่ใช่ภาพจากการถ่ายทำธรรมดา นี่มันอะไร อีกคนหนึ่งถามเสียงสั่น ขณะที่ทุกคนหันมามองกันเอง พวกเขาเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติที่มีมากกว่าเสียงสวดมนต์ธรรมดา ในขณะที่พวกเขากำลังพยายามเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นเสียงสวดมนต์นั้นกลับหยุดลงทันทีทุกอย่างเงียบสนิท เหมือนกับว่าเวลาหยุดนิ่งไปชั่วขณะทุกคนมองหน้ากันด้วยความตกใจ และหวาดระแวง ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าดังก้องมาจากทางเดินด้านนอก เหมือนกับมีใครบางคนกำลังเดินเข้ามาหาพวกเขาทุกคนต่างยืนแข็งทื่อและมองไปที่ทางเดินด้วยความหวาดกลัว แต่เมื่อพวกเขาหันไปมองทางเดินกลับไม่มีใครปรากฏตัวขึ้น ไม่มีเสียงฝีเท้าตามมาทุกอย่างดูเหมือน จะกลับสู่ความสงบแต่ความรู้สึกของการถูกตามติดยังคงมีอยู่ในอากาศ เราควรกลับกันเถิดเพื่อนคนหนึ่งพูดเสียงเบาขณะที่ทุกคนเริ่มรู้สึกว่าพวกเขาคงได้เจอสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ และมันอาจจะมากเกินกว่าที่พวกเขาจะรับมือได้ พวกเขาตัดสินใจออกจากโรงพยาบาลเก่า แต่ในใจของพวกเขาทุกคนรู้ดีว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในคืนนี้เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น ที่จะเปิดเผยออกมาในอนาคต กลุ่มเพื่อนทั้ง5คนไม่เคยคิดเลยว่าการกลับมาที่โรงพยาบาลเก่าครั้งนี้ จะทำให้พวกเขาเผชิญกับสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าเดิม หลังจากคืนที่เสียงสวดมนต์หายไปและฝีเท้าที่ไม่ได้มาจากมนุษย์ พวกเขารู้สึกถึงบางสิ่งที่กดดันพวกเขาให้ต้องกลับไปอีกครั้งแต่ความอยากรู้อยากเห็นก็ยังคงผลักดันพวกเขาให้ลุยไปข้างหน้า ในเช้าวันถัดมาพวกเขาตัดสินใจที่จะกลับไปอีกครั้ง เพื่อค้นหาคำตอบที่แท้จริง ถึงสิ่งที่เกิดขึ้น พวกเขามีความรู้สึกว่าอะไรบางอย่างกำลังเรียกร้องให้พวกเขากลับไปที่นั่นอีกครั้งในตอนกลางคืนพอพวกเขามารวมตัวกัน ที่หน้าประตูโรงพยาบาลเก่าอีกครั้งทุกคนรู้สึกถึงบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความเงียบสงบแต่ก็รู้ดีว่ามีบางสิ่งที่รอคอยพวกเขาอยู่ในที่แห่งนี้ คืนนี้เราจะสำรวจชั้นบนกันให้ลึกที่สุด หนึ่งในกลุ่มพูดอย่างมั่นใจขณะที่ทุกคนเริ่มเดินเข้าไปในอาคารอย่างเงียบๆพวกเขาพกไฟฉายและกล้องถ่ายภาพเหมือนเดิม แต่ในใจพวกเขาทุกคนต่างรู้สึกถึงความเครียดที่เพิ่มมากขึ้น พวกเขาขึ้นไปที่ชั้นสองอีกครั้ง โดยไม่พูดอะไรมาก ต่างคนต่างคอยมองไปรอบๆ ด้วยความระมัดระวังทุกย่างก้าว เหมือนมีบางสิ่งคอยจับตามองพวกเขามาถึงห้องที่เคยพบกับเสียงสวดมนต์ในครั้งก่อนทุกอย่างดูเหมือน จะเงียบสงบายตอนแรก แต่ความเงียบที่เกินไปก็ทำให้บรรยากาศในห้องนั้นดูไม่เป็นธรรมชาติ ทำไมมันเงียบแบบนี้ เพื่อนคนหนึ่งถามเสียงเบาขณะที่ไฟฉายส่องไปที่มุมห้องทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม แต่ในใจพวกเขารู้ว่าไม่ใช่สิ่งที่เห็นทั้งหมด ทันใดนั้นทุกคนได้ยินเสียงที่ไม่อาจอธิบายได้เสียงฝีเท้า ดังมาจากทางเดินด้านนอกคล้ายกับมีใครบางคนกำลังเดินเข้ามาใจของพวกเขากระตุกขึ้นทุกคนหันไปมองทางประตูห้องที่เปิดทิ้งไว้มันไม่ใช่แค่เสียงฝีเท้า แต่เหมือนกับเสียงของใครบางคนที่กำลังเดินไปมาภายในห้องแต่เมื่อหันไปมอง ไม่มีใครอยู่ในห้องเลย เราไม่ได้ยินผิดใช่ไหม เพื่อนคนหนึ่งถามเสียงสั่น ขณะมองไปรอบๆอย่างหวาดระแวงทุกคนมองกันเงียบๆไม่กล้าออกคำตอบ เสียงฝีเท้าดังขึ้นมาอีกครั้งคราวนี้ชัดเจนและดังขึ้นเรื่อยๆเสียงนั้น เริ่มใกล้เข้ามาเรื่อยๆราวกับมีใครบางคนกำลังเดินมาหาพวกเขาในมุมมืดของทางเดินแต่พวกเขาก็ไม่เห็นใครเลย เราต้องหาทางออกแล้วหนึ่งในกลุ่มร้องออกมาด้วยความตื่นตระหนกขณะที่ทุกคนเริ่มรู้สึกถึงอันตรายที่คืบคลานเข้ามา แต่ก่อนที่พวกเขาจะได้ตัดสินใจอะไร เสียงนั้นก็ดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้มันดังตรงหน้าพวกเขาเองทุกคนหันไปมองในทันทีไฟฉายส่องไปที่มุมห้องขณะที่เงาดำๆปรากฏขึ้นในมุมมืดของห้องมันเป็นเงาที่ดูเหมือนจะเคลื่อนไหวไปมาบางครั้งก็หยุดนิ่งบางครั้งก็เหมือนจะเดินผ่านไป มันคืออะไร เพื่อนคนหนึ่งถามเสียงสั่น ขณะมองไปที่เงาดำนั้นเงานั้นดูเหมือน จะเป็นรูปร่างของมนุษย์แต่ก็ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร ทันใดนั้นเงานั้นก็หยุดนิ่งและหันมาทางพวกเขาทุกคนรู้สึกถึงลมหายใจ ที่เย็นเยียบที่ไหลผ่านตัวพวกเขาราวกับว่าเงานั้นกำลังมองพวกเขาด้วยสายตาที่ไม่มีความรู้สึกอะไรเลย กลับเถิดหนึ่งในกลุ่มตะโกนออกมาเสียงดังขณะหันหลัง และเริ่มวิ่งไปที่บันไดพวกเขาทั้งหมดวิ่งออกมาจากห้องนั้นอย่างรวดเร็ว โดยไม่หันกลับไปมอง ขณะที่พวกเขาเดินออกจากโรงพยาบาลเก่า ไปพวกเขารู้สึกว่ามีบางสิ่งติดตามพวกเขาอยู่แม้ว่าพวกเขาจะกลับออกมาแล้ว แต่ความรู้สึกของการถูกตามหลอกหลอนยังคงไม่หายไปพวกเขาทุกคนรู้ดีว่า เงาดำนั้น ไม่ใช่แค่ภาพลวงตาแต่มันคือสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ หลังจากเหตุการณ์ในคืนนั้นกลุ่มเพื่อนทั้ง5คนรู้สึกได้ถึงการเปลี่ยนแปลงในตัวพวกเขาทุกคนยังคงพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลเก่า และแม้แต่ในชีวิตประจำวันก็ยังคงรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งตามหลอกหลอนพวกเขารู้สึกได้ถึงความเครียดที่สะสมขึ้นจากการพบกับเงาดำในคืนก่อนและทุกครั้งที่มองไปที่มุมมืดของห้องหรือแม้กระทั่งเสียงแปลกๆที่ได้ยินระหว่างทางพวกเขาก็ไม่สามารถหลีกหนีความรู้สึกว่าบางสิ่งกำลังรอคอยพวกเขาอยู่ ในเช้าวันหนึ่งพวกเขานัดกันมาที่ร้านกาแฟเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นและตัดสินใจว่าจะไม่กลับไปที่โรงพยาบาลเก่าอีกต่อไปแต่ทุกคนรู้ดีว่าแม้จะมีการพูดถึงมันเท่าไรความรู้สึกบางอย่างก็ยังคงติดตามพวกเขาอยู่ เราคิดว่าเราได้รู้คำตอบแล้วนะว่าทำไมเสียงสวดมนต์ถึงเกิดขึ้น เจนพูดขึ้นเสียงเบาขณะที่ก้มหน้ามองกาแฟที่กำลังร้อนในมือ มันไม่ใช่เสียงของใครจากโลกนี้แต่เป็นเสียงของวิญญาณที่ไม่สามารถไปไหนได้ ทุกคนเงียบไปครู่หนึ่งก่อนที่จะมีการพยักหน้าตกลงแม้พวกเขาจะไม่สามารถอธิบายได้อย่างชัดเจน แต่สิ่งที่พวกเขารู้สึกก็คือเสียงที่พวกเขาได้ยินในคืนนั้นมันไม่ได้เกิดจากมนุษย์แต่มันเกิดจากการเรียกร้องจากวิญญาณที่ยังคงติดอยู่ในโรงพยาบาลเก่าแห่งนั้น มันเหมือนพวกเขาต้องการให้เรามาช่วยอะไรบางอย่าง ต้นพูดเสียงแผ่วแต่พวกเราก็ไม่รู้จะช่วยอย่างไร กลุ่มเพื่อนเงียบไปอีกครั้งทุกคนรู้สึกว่าพวกเขาไม่สามารถเข้าใจหรือจัดการกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้เลย แต่ในขณะเดียวกันความสงสัยก็ยังคงอยู่ในใจพวกเขาคิดถึงความเป็นไปได้ที่ว่ามีบางสิ่งที่ยังไม่ถูกคลี่คลาย ในคืนนั้นหลังจากที่ทุกคนกลับบ้านไปแล้วความเงียบสงบก็กลับมาอีกครั้งในโรงพยาบาลเก่าเสียงที่เคยดังในคืนนั้นกลับเงียบไปไม่ว่าเสียงสวดมนต์จะหายไปแต่พวกเขาก็รู้ดีว่าอะไรบางอย่างยังคงอยู่ในที่นั้น เจนรู้สึกถึงบางสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ขณะที่เธอนั่งอยู่ในห้องของตัวเอง ทันใดนั้นเธอได้ยินเสียงที่เคยได้ยินในคืนนั้นเสียงฝีเท้าที่เดินมาจากทิศทางของหน้าต่างห้องเธอหันไปมองแต่ไม่มีอะไรอยู่ที่นั่นเพียงแค่ความเงียบสงบ เสียงนั้นยังคงดังก้องในใจของเธอทำให้เธอรู้สึกไม่สามารถหนีจากมันได้ ในที่สุดเธอหลับตาลงและได้ยินเสียงสวดมนต์อีกครั้งแต่ในครั้งนี้มันไม่ได้มาจากโรงพยาบาลเก่ามันมาจากที่ไหนสักแห่งในใจของเธอเอง เสียงนั้นยังคงดังขึ้นเรื่อยๆจนเธอไม่สามารถรับรู้ได้ว่าเมื่อไหร่ที่มันหยุดไป เช้าวันถัดมาทุกคนในกลุ่มกลับมาพบกันที่ร้านกาแฟอีกครั้งและครั้งนี้พวกเขาทุกคนต่างมองตากันและรู้ว่าพวกเขาจะไม่กลับไปที่โรงพยาบาลเก่าอีก แต่คำถามหนึ่งยังคงอยู่ในใจของทุกคน มันจะหยุดไหม เจนถามเสียงแผ่วขณะที่ทุกคนต่างรู้สึกว่าเสียงนั้นยังคงติดอยู่ในใจของพวกเขาไม่หายไป ไม่มีใครตอบแต่ทุกคนรู้ดีว่าการไปโรงพยาบาลเก่า และได้ยินเสียงนั้นครั้งแรก พวกเขาไม่เพียงแต่พบกับความลึกลับของวิญญาณที่ติดอยู่ในโรงพยาบาลเก่าแห่งนั้น แต่พวกเขายังได้พบกับสิ่งที่ไม่สามารถลบออกจากความทรงจำได้ ซึ่งเป็นความรู้สึกที่ไม่สามารถหลีกหนีจากมันได้ ในที่สุดพวกเขาตัดสินใจว่าถึงแม้จะไม่ได้เข้าไปในโรงพยาบาลเก่าอีก พวกเขาก็ยังจะต้องเผชิญหน้ากับสิ่งนั้น อยู่เสมอเสียงสวดมนต์และเงาดำที่เคลื่อนไหว ในยามค่ำคืนจะยังคงเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของพวกเขาตลอดไป